สวัสดีค่ะ สวัสดีปู่น้อย สวัสดี นี่พาน้องพันธุ์มา พาน้องพันธุ์ไป ไปดูวัวนะครับ บ๊ายบายแม่ก่อน บ๊ายบาย ไป จอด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 อ่าพูดด้วย กอดจอดกอดจอดจอด เออจอดจอดจอด พูดเลยไปดูวัวเลย ไหนวัวอยู่ไหน วัวอยู่ไหน วัวอยู่ไหนคะ เออชี้วัว วันนี้น้องพันธุ์จะไปดูวัว นะคะ จอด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  ไหน น้องพันธุ์เห็นวัวยัง เห็นวัวยัง ยิ้มสวยๆให้กล้อง ยิ้มสวยๆเลย ยิ้มสวยๆให้กล้องสิ ดูวัว วัววัววัวหิว วัวยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม ใช่ไหม นั่น หนูจะมาหาให้อาหารวัวนะ หนูจะให้อาหารวัว นี่ไง วันนี้วัวก็นอนนะครับ วัวนอน ใช่ไหมพูดสิ มอ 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 มอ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  มอมอมอ อันนี้วัวท้อง อันนี้ก็ท้อง วัวน้อยเห็นไหม เดี๋ยวพ่อ หนูออกก่อนได้ไหมหนูหนูยืนคอยพ่อได้ไหม พ่อจะเอา เอาหญ้าให้มัน วัวน้อยวัวน้อยวัวน้อย วัวน้อยวัวน้อยวัวน้อย น้องพันธุ์ก็มาดูวัวจับวัวสิ จับวัว จับ อื้อ ขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียดเช็ดเช็ด เช็ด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  เช็ดก่อนเช็ดก่อน ตอนนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัวฉี่เดี๋ยวนี้หนู เช็ดก่อนเช็ดก่อน เช็ดพ่อก็ได้ วัวฉี่เห็นไหม เห็นไหมคะ อ่ะหนูยืน ยืนคอยพ่ออืม พ่อจะเอา นี่ วัว นี่ มันไม่มันไม่กัดเลยลูก